อาหารเดิมๆของนางนะพี่น้องฮอทดอก เดี๋ยวนางก็สิไปเอาต้มถั่วไป ฝั่งนี้บ่มีต้มถั่วเดี๋ยวนางต้องไปอีกฝั่งหนึ่ง ชีส ข้าวต้ม อันนี้เป็นข้าวที่เราจับสีขาวๆนะ น่ามากินต้มถั่วแดงต้มถั่วเหลือง นะ อ่านเบิ่งมี วันเดือน แซกเก็ต สิซื้อต้องเบิ่งค่ะวันหมดอายุ ซื้อมาแล้วอุปกรณ์การกินอาหารหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้อง พ่อใหญ่เอารถไปพุ่นค่ะ พุ่นน่ะกำลังลงไปเมื่อกี้นี่อ้อมมาจอด มันนั่นแบกขึ้นบ่ได้ดอกค่ะ แต่ย่างลงไปกะนั่นเนาะเดี๋ยวมันพาขึ้นบ้านค่ะ มาหอดบ้าน หอบปันปอบข้าว พ่อใหญ่ใจหมดสุยางมื้อนี้ เฮ้ย บ่สิตายพี่น้อง กับข้าวแม่น้อยกินเหลือไว้ นี่ค่ะสิไปซื้อกุ้งมากินคู่กับกั้งดอง เมื่อนั้นแม่น้อยซื้อกั้งดองมา แล้วถังหนึ่ง ก็เลยไปซื้อขนมปังกับกุ้งมาเสริม แนวกินเพิ่นเดี๋ยวเสียมายัดใส่ตู้ มาเบิ่งได้หยังแหน่ขณะว่าซื้อหน่อยๆกินโซดาก่อนพี่น้อง เฮ้ยโอ้ยหอบมึงจะหอบอะไรนักหนาหอบเสื้อหอบผ้า สิหอบเสื้อผ้าแล้วน้ำก้นเขาแล้วพี่น้อง เศร้าอยู่ อันเดี๋ยวสิบอกกางเกงแบบนี้นะแม่น้อยซื้ออยู่ในอันโฮเอ็ม มันลดราคา อันซื้อ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแล้วก็ลดราคาก็เลยซื้อมาสี่ตัวนี่ว่าสิว่าเห็นคลิปใดก็ใส่แต่อันกางเกงแบบนี้ว่าแม่นเด้อ สี่ตัวค่ะซื้อมาพ่อใหญ่สองตัวแม่น้อยสองตัว เฮ้ย นั่นน่ะก็เมื่อย พลาสติก Lämna, jag kan plocka, jag tar filma för. ไปซื้อขนมปัง มากินกันอัน กุ้งมื้ออื่น กั้งดองแล้วก็กุ้ง เอาไว้ข้างนอกบ่ได้เอาไว้ข้างในดอกนี่ขนมปัง เพราะว่าสิกินกับกุ้ง อันนี้กับขนมปังคือกันค่ะแต่เอามากินกับครีม กินเวลากินกาแฟนะคะ ซื้อมาสองอย่างอัน หมดไปมื้อนี้นะเป็นครีม อ่าต้นหอม ต้นหอมกับกระเทียม มื้อนี้เอากระเทียมผสมพริกหยวกมาแล้วก็ เอาซอสเห็ดมากินคู่กับขนมปังเนาะ เวลากินกาแฟยามบ่ายกับพ่อใหญ่ค่ะ เนี่ยมีหลายแบบ อุ้ยแม่ ขออภัยพี่น้องเบิ่งเบิ่งอยู่ก็เลยสิกระเด้งใส่ลูกกระตาเพิ่นเนาะ ติดกินโซดา แบบนี้มื้อนี้มื้อนี้บ่ได้ซื้อแบบนี้ มันบ่มีมันมีแต่แบบนี้ ห่างแต่ละอันบ่คือกัน เดี๋ยวกันพรอกกะ ยินแต่หนู เอาขยะไปทิ้งแล้วก็ต้องเอาถุงมาเก็บไว้หม้องเก่าตัดผมให้แล้วเด้อค่ะตัดผมให้แล้ว เดี๋ยวแฟนกลับสิว่าบ่ตัดผมให้ เออโอ้ย เล็บสีกลับไปในเนื้อพี่น้อง ปานนั่นบักแครอทเฮ็ดซุปให้พ่อใหญ่กินก็ดันขูดเอาฮอดเล็บเจ้าของเข้าไปในฮอดในเนื้อ เสียเอาแช่ไว้ สองขวด เดี๋ยวสิไปไว้ในห้องเก็บของนี่ มันฝรั่ง มื้อนี้อาหารพ่อใหญ่บ่มีอาหารแม่น้อยดอก เป็นเบิดไปเท่าไหร่สี่ร้อยหกสิบแปดโครน ฉันจ่ายไปสี่ร้อยหกสิบแปดโครน ของแม่น้อยบอกมีอันเดียวค่ะ มีต้นหอม แค่นั้น อ่ะ Om du vill se kit kvitto. De har reagerat fem procent där. Rabatt fem procent eller?
Ja, kanske.
มันจะมีส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์อาทิตย์หนึ่งมันลดให้เทื่อหนึ่ง แฮมเบอร์เกอร์แช่แข็ง ชีส เนย อันนี้เนยทาขนมปัง อันนี้เนยเฮ็ดกับข้าวแทนน้ำมัน ข้าว ข้าวต้มเอิ้น ต้มถั่ว กุ้ง กุ้งแช่แข็งเดี๋ยวเอามาละลายกินคู่กับกั้งที่แม่น้อยให้เบิ่งนั่นแหละ ย่านมันหน่อยก็เลยไปซื้อมาเสริม ก็เลยจะได้กินทั้งกุ้งและกั้งแล้วก็ฮอทดอก นี่แหละสี่ร้อยหกสิบแปดบาทสี่ร้อยหกสิบแปดโครน เงินไทยก็ สี่สามสิบสองพันห้าพันหกประมาณนี้ สูตรโฟเซ <laughs>
Man får inte klumpen.
โอ้ได้ samma sak för lilla eller stort Bella samma storlek eller vägen
Jo, men då kan man.
เพิ่นว่ามึงเอาถุงใหญ่ไปมันก็หนักโอ้ยเอาถุงหน่อยไปก็สามถุงคือเก่ามันก็หนักซ้ำเก่าแบกขึ้นผู้เดียวคือเก่าเนาะ มันแตกต่างตรงใดเลย จักกะว่าไปเนาะเป็นไงเอ้ยมาเบิ่งข้างหน้ากันพี่น้อง นี่แหละจ้ะ โอ้กล่องไม่หน่อยนี่มันอยากให้เสียเงินซื้อใหม่อลีเนาะ
Ja, fem procent.
อ๋อ ลดห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้ก็สิเก็บ เลี้ยงใส่ต้องฟิตจัดสถานที่ให้เพิ่นพี่น้องนี่ล่ะว่าไปนำบ่ได้ดอกค่ะแบกขึ้นมาบ่ได้ดอกหนัก แม่น้อยน่ะต้องแบก ไปผู้เดียว ไปซื้อของเจ้าของมาก่อนมันของพ่อใหญ่ของเจ้าของนี่มีแต่ต้นหอมล่ะนี่ พ่อใหญ่ถามว่าบ่หยังบ่บ่ข่อยซื้อมาครบล่ะ หลายแล้วว่าซั่น โอ้ย โอ้ยกินอันนั้นกินโซดาแล้วเอิ่มอักอัก Det är okej, fem procent, det är säkert samma sak ja. Ja.
Ja, när ta bort den och så. femhundra.
Mm.
Det är klart det är mycket grejer. Jag tycker inte det var några dyra grejer.
Nej, inte. Nej, jag har inte någon dyr. Nej. มันหลายแต่ว่าอันคือเสียเงินหลายแต่เนี่ยมันคือเห็นของหน่อยๆมันก็สิหน่อยๆซ้ำนี่แหละเฒ่าเอ้ย เอาไม่น้อยขอตัวไปเก็บของก่อนนะคะ ได้รักจากใจเหมือนเดิมจ้า รักนะจุ๊บๆ